สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับ channel NUENG ZEED นะนี่ผมก็จะพาทุกคนไป ผมก็ มาใส่ปุ๋ยนะครับ ส่วนปุ๋ยที่ผมใส่ โกโก้นะครับจะเป็นสูตรนี้ นกปากหางนะครับ สูตร20-88นะครับนี่ โดยที่วันนี้ผมก็จะ <coughs> มาใส่ ต้น ใส่ปุ๋ยต้นโกโก้ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่เลยไป โอเคครับนี่ก็คือ โกโก้ของผมนะครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ย ไปสักประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่า จะใช้ ถ้ามีเยอะก็ใส่เยอะครับใส่รอบๆโคนต้นครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ไปเรื่อยๆ อันนี้ อายุได้ประมาณ ปีกว่านะครับ ปีกว่า ก็สูงได้เท่านี้ คือ เมื่อคืนนี้ฝนตกครับก็เลย ชื้นก็เลยมาใส่ปุ๋ยครับ ก่อนหน้านี้ก็นี่ ใส่ประมาณนี้รอบๆโคนต้นครับ โอเค ก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ของผมมีประมาณ ที่ปลูกไว้200ต้นครับแล้วก็ตายด้วยประมาณก็เหลือประมาณไม่ถึง200แล้ว ใส่รอฝนนะครับ ใส่รอฝนเพื่อ เวลาฝนตกก็ มันจะได้ซึมเข้า ในลำต้นครับ นี่ โอเค อันนี้โกโก้อยู่ในสวนของ มะม่วงนะครับ นี่ ต้นใหญ่หน่อยก็ใส่เยอะหน่อยต้นเล็กก็ใส่น้อยหน่อยนะครับตามความเหมาะสมนะครับ นี่ ก็ ผมก็ใช้สูตรนี้นะครับ อันนี้ต้นก็สมบูรณ์นะ นี่อันนี้ก็ ปีกว่า อันนี้ใช้กันแดดนะครับ กันแดด เพราะว่า มันร้อน ดูของเก่านะครับของเก่ายัง มันเป็นปุ๋ยเม็ดแบบนี้ อาหารน่าจะไปหมดแล้วเหลือแต่ขี้ซากนะครับ แล้วก็มันจะมาใส่อีก โอเคครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆจนครบก่อนครับแล้วผมก็ ถ่ายแค่นี้มาให้ทุกคนได้ดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับ